นี่เพื่อน <coughs> ส่งข่าว <coughs> เพื่อนสมัยเรียนมหาวิทยาลัย ที่เขาเคยเป็นกลุ่มมาเป็น เจ้าภาพกฐิน เขาส่งข่าวมา ว่า <coughs> เพื่อน ในสาขาเดียวกันเนี้ย เพื่อนที่เรียนในสาขาเดียวกัน แต่ว่าตั้งแต่ <coughs> บวชมายังไม่ได้เจอกันเลยนะ ตั้งแต่ออกบวช เพื่อนๆเขามาทอดกฐินที่วัด แต่เพื่อนผู้นี้ไม่ได้มีโอกาสได้มา รู้สึกจะมีภาระหน้าที่ ที่จะผูกพัน ไม่สามารถ กระดิกตัวไปทางไหนได้ ก็เลยไม่ได้มีโอกาสได้มาเหมือนเพื่อนๆคนอื่น <coughs> เวลานี้เพื่อนคนนี้นี่กำลัง อะไรก็เรียกป่วย ในระยะ สุดท้ายแหละ <coughs> หมอก็บอกตรงๆแหละว่าอยู่ได้ไม่นาน จะทำอะไรก็ให้รีบทำซะ สิ่งใดที่อยากจะทำ สิ่งใดที่ยังค้างๆอยู่ อยากจะ อยากจะไปหรืออยากจะอะไรยังไงเนี่ยก็ให้รีบทำซะ เพื่อน ปรากฏว่าเพื่อนที่เจ็บป่วยเนี่ย ที่ว่าเนี่ย เขาก็เลยว่าเขาอยากจะไป สามแห่ง แห่งหนึ่งก็คือน่าจะบ้านพ่อละ เพราะเขาเป็นคนจังหวัดนั้น อีกแห่งหนึ่งก็น่าจะบ้านแม่ แม่หรืออาจจะพี่ พี่สาวหรือไงเนี่ย ก็คือคนที่เขาผูกพัน คนที่เขาเคารพรัก เขาก็อยากจะมีโอกาสได้ไปดู แต่สภาพร่างกายนี่ไม่อำนวยแล้วนะ สภาพร่างกายนี่ เอ๊ะ ทำไมไฟมันกระพริบ มันเป็นไร เฮ้ย ไม่ใช่ไอตัวฮีตเตอร์เหรอ ลองดูสิ เออ ลอง ลองปิดดู <coughs> แต่สภาพร่างกายนี่ ไม่สามารถจะไปไหนมาไหนได้ เพราะว่าเป็นถึงขั้นที่ว่าลุกลามไปเกือบทั้งตัวแล้วล่ะ การเดินเหินอะไรก็เดินด้วยความยากลำบาก ในขนาดอยู่ในวัยนี้ล่ะ จริงๆก็ไม่เลือกวัยหรอก นี่อันที่สามที่เพื่อนเขาตั้งความ ปรารถนา ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะมาก่อนที่จะ จากกันไป อันนี้ อันหนึ่งก็คือพ่ออันหนึ่งก็คือทางแม่หรือพี่สาว อีกอันหนึ่งเนี่ยเขากลับคิดถึงนี่แหละเขาอยากจะมาวัดนี้เขาอยากจะมาหาเพื่อน เขาไม่มีโอกาสได้มา เหมือนเพื่อนคนอื่นๆแต่ทั้งที่ตั้งแต่ตอนบวชเราก็ไม่ได้บอกใคร เป็นการบวชมาโดยที่ไม่ได้บอกเพื่อนบอกฝูง แต่ทั้งที่คิดมานานแล้ว อยู่กับเพื่อนกับฝูงก็ไม่ได้บอก ไม่ได้บอกว่า วันหนึ่งข้างหน้าเราจะมาบวชนะอะไรเนี่ยก็ไม่เคยบอก แต่ว่าเพื่อน ที่เคยพูดคุยธรรมะ <coughs> เคยถกปัญหาชีวิตอะไรเขาก็จะได้ สังเกตอยู่บ้างแหละ เวลาที่เขามีปัญหา ขัดอกขัดใจหรือคิดอะไรที่มันไม่ถูกไม่ต้องก็มาพูดให้ฟัง เราในฐานะเป็นเพื่อน นะเพื่อนที่มีความรักเพื่อนจริงๆเป็นความปรารถนาดีต่อเพื่อน ทุก คนนั่นแหละที่เข้ามาเกี่ยวข้อง ถ้าได้ยินได้ฟังในเรื่องแบบนี้ก็จะแนะนำสิ่งที่ดีงามให้ ได้ทำหน้าที่นี้เสมอมา ได้ทำด้วยความตั้งใจ กับเพื่อน ไม่เคยส่งเสริมเพื่อนไปในทางที่ผิด เพื่อนคนไหนที่ทำดีอยู่แล้วมีแต่ให้กำลังใจ มีแต่ยกย่องชมเชย ก็คือให้กำลังใจ เพื่อนคนไหนที่กำลัง คิดในทางที่ไม่ถูกโดยเฉพาะกับพ่อกับแม่ กับผู้มีพระคุณเนี่ยอันนี้จะพยายามเตือนด้วย โดยไม่ได้ยกข้อธรรมะอะไรหรอก ก็พูดว่าเอ๊ะคิดอย่างนั้นจะดีเหรอ ท่านเวลาที่เจ็บไข้ได้ป่วยใครดูแลเราล่ะ ใครหาอยู่หายามาให้ใครเอาอันนั้นอันนี้มาให้เพื่อนกำลังร้อนรุ่มกับพ่อกับแม่หายเลยนะหายไปได้เลย ไอ้เราก็ไม่ได้พูดเรื่องธรรมะหรอกว่าอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ได้พูดพูดเพียงเท่านี้ เพราะฉะนั้นถ้าเขาพอจะสังเกตเขาก็ต้องสังเกตอยู่บ้าง แต่ก็อาจจะจับไม่ได้เท่าไหร่เพราะไม่ได้พูดธรรมะ ไม่ได้พูดแง่ธรรมะออกไปตรงๆพูดแต่ในแง่ เหตุและผลให้ได้คิดในอีกมุมหนึ่งแต่ก็สยบความ ร้าย ของจิตใจ ของเพื่อนของฝูงได้เสมอมา เนี่ยเพื่อนผู้นี้ก็คงสัมผัสได้เหมือนกันแหละ เพราะว่าอยู่สาขาเดียวกัน อะไรที่เราพอจะทำให้เพื่อนได้ทำมาตลอด เพื่อนแต่ละคนแต่ละคน เขาไม่ได้อย่างยกตัวอย่างสิ่งที่ สิ่งสิ่งที่พอจะระลึกได้ไอ้ที่ระลึกไม่ได้นี่ก็เยอะอย่างที่ว่านี่แหละเขามี ปัญหาคิดไม่ถูกคิดไม่ต้อง ไปติดพันสิ่งที่ไม่น่าติดพันอะไรนี่ก็เราก็ได้บอกได้กล่าวได้แนะ ไปเสียเวลากับเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง หรือเรียนและท้อใจ ได้ จะไม่เป็นไปจะต้องซ้ำชั้นอีก ในขณะที่เพื่อนเขาจบไปแล้วอย่างนี้ กำลังหมดหวังอย่างนี้นี่ก็ให้กำลังใจแต่ละคนแต่ละคน ได้ทำหน้าที่นี้มาจนพลิกเขาได้เขาไม่ต้องซ้ำเขาผ่านไปได้ ด้วยคำแนะนำ ที่ถูกต้องเหมาะสมได้ทำหน้าที่นี้เสมอมา สิ่งที่ระลึกได้ที่ทำกับเพื่อนก็อย่างเช่นการช่วย ทำรายงานหนาใครจะไปพิมพ์ทันใครจะไปเที่ยวว่าจ้าง ว่าจ้างคนมันก็ต้องรวบรวมก่อนถึงจะไปว่าจ้างเขาพิมพ์ พิมพ์ให้เลย พิมพ์ให้ไม่รู้กี่คนแต่กี่คนจำไม่ได้ว่าเพื่อนคนนี้นี่ได้ทำให้หรือเปล่า <laughs> จำไม่ได้แต่เพื่อนหลายคนได้ช่วย เราทำหน้าที่ มีน้ำใจต่อเพื่อนต่อฝูงตลอดมาโดยอาศัยนี่แหละคือบุญกุศล บุญกุศลทำได้รอบทิศไปหมด ไม่ได้ว่าจะต้องทำแต่พระสงฆ์องค์ข้าเจ้าอย่างเดียว เราก็วัดก็ว่ามาสิ่งใดที่เราจะทำดี ทำด้วยความปรารถนาดีอย่างแท้จริงต่อคนรอบข้างเราก็ตั้งใจทำก็คิดอย่างนี้มาตั้งแต่สมัยนู้นแล้ว อาจจะด้วยเหตุผลเหล่านี้หรือเปล่า เพื่อนพวกนี้ถึงยามที่ ถึงขั้น สุดท้ายของชีวิต หวนมาระลึก ว่าอยากจะมา แต่เพื่อนอื่นๆเขาก็ปรารถนาดีเขาก็ว่า ไม่อยากให้มา เพราะถ้ามาแล้ว ก็จะทรุดโทรมเร็วไปกว่านั้นอีกก็ดีไม่ดี ยังไม่ทันจะถึงไหนเลยก็ไปได้เลยก็ได้อย่างนั้นเถอะ เขาก็เลยปรึกษาปรารภมา ทางนี้ก็บอกเลยว่าเพื่อนไม่ต้องมา เราจะไปเอง ว่างั้นเถอะ นี่ก็คือตั้งท่าจะไปเลยแล้ว เราไม่ได้บอกว่าอะไรเพื่อเพื่อนเขาเกรงใจมากเพื่อนอื่นๆเขาบอกว่าถ้าท่านจะได้ลง กรุงเทพ เมื่อไหร่ก็ขอให้มาแวะเพื่อนคนนี้หน่อย เพราะว่าเพื่อนอื่นๆไม่อยากเป็นห่วงเขาไม่อยากให้เขาได้ไปโอ้ยสภาพแบบนี้จะไปไหนได้ เดินก็ต้องมีคนคอยประคับประคองคอยพยุงถึงจะเดินได้ลองคิดดู คนวัยที่ยังไม่ถึงขั้น สูงวัยอะไรนักหนา ถึงเวลาที่จะเป็นก็เป็นได้แบบนี้ นี่แหละ เพราะฉะนั้นก็เลยบอกบอกว่าจะไปพอดีเลยพอดีจังหวะเราก็ไม่ได้ว่าพอดีอะไร พอดีก็คือพอดีที่จะไป ไม่ได้มีการงานอะไรพิเศษ แต่จะไปพูดว่าไม่พอดีเพื่อนก็จะยิ่งเกรงใจเข้าไปใหญ่เพราะเขาส่งข่าวมาก็ส่งด้วยความเกรงใจ เขาเขาคิดว่าเราคงจะธุระหน้าที่เยอะแยะ เกี่ยวข้องมีวัดมีวาจะต้องเกี่ยวข้องกับพระกับเณรกับคนต่างๆเขาเกรงใจที่สุดเขาก็ไม่อยาก แต่ในขณะเดียวกันนี่เพื่อนหวนระลึกถึงเราในยาม บั้นปลายของชีวิตสุดท้ายของชีวิต ที่จะคิดแทนที่จะคิดไปถึงใครคิดถึงพ่อคิดถึงบุคคลที่รักแล้วมาคิดถึง เพื่อนที่อยู่กันมา แต่บวชก็ไม่มีโอกาสได้มาเพราะไม่บอกใคร ปิดปิดบัง เพราะเราบวชเหมือนพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าไม่บอกใครทั้งนั้น เวลาจะออกบวชท่านออกเลย ท่าน ไม่ต้องการที่จะบอกถ้าบอกไปปุ๊บก็จะต้องมีเสียงอย่างนั้นอย่างนี้ความคิดความเห็นต่างๆนานา ในขณะที่ปัญญาของท่านนี่มากมายแล้วพินิจพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงแท้ของโลกอย่างชัดเจนแล้ว ว่าโอ้คนเรานี่เกิดมาเนี่ยมันมีอะไรเป็นสาระบ้างเนี่ยก็เห็นอยู่ตามตาคนแก่เนี่ยเห็นอยู่ตามตา เดินไปสู่ความแก่ เห็นคนเจ็บไข้ได้ป่วยเห็นอยู่ตามตาเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ตามตา แล้วจะอะไร เนี่ย พอถึงเวลามาเห็นคนตายเนี่ยเห็นคนตายเนี่ยทุกคนเดินเข้าไปสู่ตรงนี้ทำอะไรมาเกือบเป็นเกือบตายทุ่มเทมาทุกสิ่งทุกอย่างเดินไปสู่ตรงนี้หมด พระพุทธเจ้าใคร่ครวญดูแล้ว จังหวะที่ท่านคิดใคร่ครวญดีแล้วปรากฏว่าลูกออกออกมาเพิ่งคลอดออกมาพอออกมาปุ๊บโอ้ยนี่เป็นบ่วงเป็นห่วงอันใหญ่โตเลยเนี่ยที่ว่าลาหุนลาหุนเนี่ย นี่คือสิ่งที่ผูกพันสิ่ง ที่มีแต่ความห่วงอยู่ในจิตในใจแล้วความห่วงนี้จะเดินไปไหนก็เดินก็ไปสู่ความแก่ความเจ็บความตายไปหมด โอ้ยอยู่ไม่ได้แล้วเห็นไหมเพราะฉะนั้นท่านจะมาปรึกษาใครก็แต่ละคนไม่ได้มีภูมิสติปัญญาเท่าท่านปรึกษาไปก็มีแต่จะเหนียวจะรั้งมีแต่จะร้องห่มร้องไห้มีแต่จะพูดให้เสียเวลาเวลาเพราะนั้นจะไปปรึกษาใครทำไมไปเลยว่ากันเถอะนั่นแหละท่านทำเป็นตัวอย่างเป็นแบบอย่าง ทำให้เห็นเลยว่าอยู่ในสิ่งที่ดีทุกสิ่งทุกอย่าง รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส นะใดๆจะสู้ เจ้าชายสิทธัตถะได้ มีหมดทุกสิ่งทุกอย่างทรัพย์สมบัติศฤงคารบริษัทบริวารความรู้วิชา ท่านมีพร้อมหมดทุกอย่าง เรียกว่าเป็นผู้ประสบความสำเร็จสูงสุดถ้าได้ ยังอยู่ในทางโลกจะเป็นพระเจ้าจักรพรรดิคำว่าพระเจ้าจักรพรรดิคืออะไรคือเป็นพระเจ้าจักรพรรดิที่มีแผ่นดินกว้างขวางอาณาบริเวณกว้างขวางหมดเพราะทุกแคว้นจะมาสยบให้จะมาลงให้โดยที่ไม่ต้องรบราฆ่าฟันโดยที่ไม่ต้องใช้อาวุธไปปราบโดยที่ไม่ต้องไปใช้วิธียึดอำนาจอะไรไม่มี เป็นที่ลงใจ เป็นที่ยอมรับทั่วถึงไปหมดเพราะว่ามีความดีใครมาเกี่ยวข้องเข้ามาเกี่ยวข้องปุ๊บมีแต่ความเจริญก้าวหน้ามีแต่ความเจริญรุ่งเรืองข้าวปลาอาหารพืชพันธุ์ธัญญาหารสมบูรณ์พูนผลหมดเพราะความดีของท่าน เพราะฉะนั้นถ้าท่านอยู่ทางโลก ดีไปหมด เป็นที่ยอมรับไปหมดเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะจูงใจให้อยู่นี่มองดูซิถ้าเรายิ่งใหญ่ขนาดนี้มีทรัพย์สมบัติมีอาณาบริเวณกว้างขวางผู้คนมายกย่องชมเชยสรรเสริญเยินยอทั่วไปหมดทุก อาณาบริเวณแว่นแคว้นประเทศเขตแดนแถบนี้ทั้งหมดเลยลองคิดดูจะพาให้ท่านติดข้องไหม แต่ท่านไม่ติดเลยสักอย่างหนึ่งติดได้ยังไงก็เห็นอยู่แก่ เจ็บไข้ได้ป่วย ชราแล้วก็มรณะ เผาต่อหน้าต่อตาลายนั่นลายนี้ลายโน้นตาย ทุกคนเดินเข้าไปสู่นี้หมดแม้ลูกของเราที่เพิ่งเกิด ห่วงที่สุดรักที่สุดก็กำลังจะเดินไปสู่จุดนั้นหมดและจะอยู่ได้อย่างไรเห็นไหมเพราะฉะนั้นบอกใครไม่ได้ไปเลยเพราะงั้นเถอะ นี่ นี่ก็นี่ก็เป็นสักขีพยานว่าเห็นไหมทุ่มเทชีวิตเล่าเรียนกว่าจะผลักดันกว่าจะส่งเสียตัวเอง กว่าจะอาศัยเงินพ่อเงินแม่เงินพี่เงินน้อง ทั้งหลายที่จะต้องสละเพื่อการเรียนของเราคนหนึ่งคนหนึ่งจบออกมา ทำมาหาเลี้ยงชีพก็ต้องต่อสู้ดิ้นรนชีวิตไม่ได้เป็นผู้ที่จะมีขึ้นนะ อย่างนี้ก็เป็นผู้ที่ไม่ได้มีมาก มั่งมีขึ้นไม่ใช่ก็อยู่ไปวันๆต่างอะไรกับชีวิตสัตว์ทั้งหลายที่เขาเลี้ยง ชีวิตตัวเองเนี่ยอยู่ตามป่าเห็นไหมเดินหากินอยู่ทั้งวัน แต่ละตัวแต่ละตัวเนี่ยดิ้นรนออกไปหากินยอมเสี่ยงเป็นเสี่ยงตาย หาเจอบ้างไม่เจอบ้างได้กินของอร่อยอร่อยบ้างไม่อร่อยอร่อยบ้างชีวิตเรามันจะต่างอะไรกันลองพิจารณาดูแล้วพอถึงวันหนึ่งก็เจ็บไข้ได้ป่วยซะแล้วถึงวันหนึ่งก็เดินสู่ความตายซะแล้ว เพราะนั้นชีวิตทั้งหลายสอนเราทั้งนั้นมองไปตรงไหนสอนทั้งนั้น พระพุทธเจ้าเห็นแล้วประจักษ์อยู่ในจิตในใจแล้วจนไม่มีสิ่งใดจะเลิศยิ่งกว่า การออกประพฤติปฏิบัติธรรมในการออกประพฤติปฏิบัติธรรมนี่แหละที่เป็นสาระสำคัญที่สุดของชีวิตอย่างแท้จริง เพราะนั้นท่านจึง ออกไปได้โดยที่ไม่ติดไม่ข้องไม่สนใจใน ความมีความเป็นทั้งหลายที่โลกใฝ่ฝันกันเขาใฝ่ฝันกันอยากจะเป็นผู้มีรูปดีเสียงดี ได้อาหารอันเลิศรสอะไรต่ออะไรมีทรัพย์สมบัติมากมีบริวารมีคนห้อมล้อมมากมีคนมาสู่ฮกยกย่องมากเนี่ยเขาปรารถนาอย่างนั้นกันพระพุทธเจ้ามีหมดแล้ว แต่เห็นว่าสิ่งนี้ไม่เป็นสาระเลย ทางที่เป็นสาระคือทางนู้นเข้าไปสู่ป่าสู่ดง เข้าไปสู่ป่าสู่ดงไม่ใช่สาระแท้จริงนะสาระแท้จริงคือการฝึกใจ ในการฝึกใจซึ่งกว่าท่านจะคลำทางได้กว่าจะรู้ว่าต้องมาฝึกใจนะเนี่ยท่านไปเสียเวลาทรมานกายเสียเวลาอดหลับอดนอนผ่อนอาหารอดอาหาร อดกั้นลมหายใจ อดอาหารไม่พอยังกั้นลมหายใจอีกหายใจให้น้อยที่สุดเพราะเราลองดูสิกั้นลมหายใจให้มันนานที่สุดแล้วก็หายใจนิดนึงหายใจนิดนึงเพราะคิดว่าทางนี้คือทางพ้นทุกข์เห็นไหมท่านคลำทางมาจนกระทั่งโอ๊ยไม่ใช่ อันนี้มันเป็นแค่เรื่องของกาย ไปทรมานกายทำให้เกิดความลำบากเปล่าๆกายไม่ต้องลำบากขนาดนั้นแต่ก็อย่าให้มันได้เสพสุขสบายเสพสุขสบายก็ผิดหลงในรูปเสียงกลิ่นรสทั้งหลายที่มันเกี่ยวเนื่องกับกายก็ผิดนะ แล้วก็ไปทรมานกายไปโดยเปล่าประโยชน์ไม่ได้เกิดผลอะไรเลยก็ผิดเสียเวลาไปเปล่าๆสิ่งที่ถูกที่สุดก็คือสั่งสมอบรมจิตใจตรงนี้ต่างหากความทุกข์มันเกิดขึ้นตรงนี้ความโศกเศร้าเหงาหงอยความวิตกกังวลความฟุ้งซ่านมันเกิดขึ้นในใจเราต่างหากเพราะฉะนั้นจึงต้องเร่งที่สุดคืองานด้านจิตใจนี่งานด้านจิตใจก็ต้องอาศัยความมักน้อยสันโดษเพราะฉะนั้นก็ต้องอยู่ป่าอยู่ที่สงบสงัดอยู่กับหมู่เพื่อนที่ดีไม่คลุกคลีไม่ไปเกี่ยวข้องไม่ไปคบค้าสมาคมกับคนที่ไม่ดีเพราะมันพาให้เราเสียเวลาพาให้เรา พลั้งพลาด กลายเป็นคน ที่ไม่มีโอกาสได้ฝึกจิตฝึกใจทั้งชีวิตก็ได้นั่นแหละเพราะฉะนั้นไม่ทำเพราะนั้นท่านเลยสอนคำสอนต่างๆทั้งหมดทั้งสิ้นเพื่อฝึกใจทั้งนั้นแหละ ทานก็เพื่อฝึกใจให้รู้จักเสียสละ ศีลก็เพื่อฝึกใจให้มีน้ำอดน้ำทนให้ไม่คิดเบียดเบียนใครเพราะความคิดเบียดเบียนมันเกิดขึ้นได้อัตโนมัติแป๊บเดียวก็ไปทำแล้วแป๊บเดียวก็ไปฆ่าสัตว์แล้วแป๊บเดียวก็ไปเสพสุราแล้วไม่ได้คิดเพราะฉะนั้นท่านก็เลยควบคุมควบคุมกายอะไรมาควบคุมกายก็ใจใจที่ตั้งใจจะรักษาศีลน่ะคือตัวควบคุมควบคุมกายของเราไม่ให้ไปเกี่ยวข้องกับสิ่งที่มันจะพาให้เราเสื่อมเสีย นั่นแหละมันจะเป็นอันตรายต่อการฝึกใจเนี่ยเพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งสิ้นเพื่อการฝึกใจเป็นอันดับที่หนึ่งเพราะอันนี้แหละแก้ทุกข์ได้จริง เห็นต้นเหตุแห่งทุกข์ที่เกิดขึ้นในใจของเราได้จริง เนี่ยเพราะฉะนั้นท่านจึงหาอุบายวิธีที่จะหันเข้ามาดูจิตดูใจจิตใจของเรามันคิดไปในแง่ใดคิดไปในแง่นั้นไปในแง่นั้นแง่นั้นคอยอบรมสั่งสอนมันอย่าไม่ถูกไม่ต้องอันนี้ถูกให้ยึดในสิ่งที่ถูกให้คิดในสิ่งที่ถูก ที่ท่านสอนสมถะภาวนาวิปัสสนาก็คือให้คิดให้จิตใจของเราตั้งมั่นในสิ่งที่ถูกเนี่ยเมื่อตั้งมั่นในสิ่งที่ถูกแล้วเดินในทางที่ถูกอยู่เรื่อยๆอยู่เรื่อยๆไม่ปล่อยใจของเราให้คิดในทางที่ผิดคิดในทางผูกพันผิดทั้งนั้นคิดในทางสละละวางปล่อยวาง ความพลุงพลังออกจากใจถูกทั้งนั้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านจึงสอนเราถ้าใครจับอุบายเหล่านี้ได้ชีวิตก็จะเริ่มเบาละ ถ้าใครจับอุบายไม่ได้ทำในทางตรงข้ามก็มีแต่หนักไปหน้าหนักไปหน้าสาหัส แล้วก็มีแต่ความทุกข์ระทมขมขื่น ตลอดเพราะชีวิตเดินไปสู่ความลำบาก ความเจ็บไข้ได้ป่วยความชรามันสบายเหรอ พอพอชราขึ้นก็เลยกระโดดโลดเต้นได้เดินไปสบายวิ่งเต้นได้อย่างนั้นไหมเนี่ยหรือเจ็บไข้ได้ป่วยก็คือคนที่กินอาหารก็อร่อยอย่างนั้นอ่ะเป็นอย่างนั้นไหมพอป่วยโรคนี้ปุ๊บอุ้ยกินอันนั้นก็อร่อยพอป่วยโรคนั้นกินอันนี้ก็อร่อยอย่างนั้นไหมไม่เลยเดินก็ไปสู่ความลำบากหมดเพราะฉะนั้นท่านจึงสอนให้รีบอบรมจิตใจก่อนที่มันจะลำบากมันก็เลยจะลำบากทั้งกายและใจ แต่ถ้าเราฝึกใจได้ลำบากกายแต่ใจของเราเบาเบาเบา กายหนักเท่าไหร่ใจเบาได้เร็วใจเบาได้ทันเนี่ยไม่ได้หนักไปด้วยกับกายเห็นไหมเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่รีบเร่งฝึกฝนอบรมในเวลาแบบนี้เนี่ยอย่างเช่นเป็นพระนี่ท่านเข้ามาสู่สนามของการฝึกฝนโดยตรงมีเวลา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำอะไรทุกสิ่งตัวอย่าง ตั้งแต่การออกบิณฑบาตการกลับมาการทำข้อวัดปัดกวาดทั้งหมดทั้งสิ้นเพื่อการฝึกใจเพื่อการประคับประคองใจไม่ปล่อยใจของเราให้ไปยุ่งเหยิงวุ่นวายกับสิ่งภายนอกให้มีสติสัมปชัญญะอยู่กับงานที่เราทำอยู่งานก็เป็นงานที่เป็นข้อวัดปฏิบัติที่พระพุทธเจ้าท่านบอกแล้วว่า ควรทำต้องทำนะเพราะฉะนั้นก็เป็นงานของพระพุทธเจ้าเราได้มีโอกาสที่จะทำงานภายนอกก็เป็นทำงานเพื่อพระพุทธเจ้า ทำงานภายในก็เพื่อบูชาพระพุทธเจ้าคืออบรม แก้จิตแก้ใจของเราไปตลอดทุกหน้าที่การงานเพราะฉะนั้นชีวิตของพระจึงเป็นชีวิตที่เรียกว่าเลิศประเสริฐนะโชคดีเพราะงานทุกอย่างเป็นงานภายในทั้งนั้น งานภายนอกก็เพื่อภายในส่วนฆราวาสญาติโยมก็ต้องเอาไปปรับประยุกต์เอาที่จะสามารถทำงานที่จะเลี้ยงชีพเลี้ยงชีพตัวเองดำรงชีวิตตัวเองอยู่กับความยุ่งเหยิงวุ่นวาย ก็ต้องเป็นอย่างนั้นเพราะชีวิตฆราวาสเป็นแบบนั้นมีความสับสนวุ่นวายมีความพรุงพลังมากกว่าแต่ถ้าเราเข้าใจแล้วเราก็ต้องรักษาประคับประคองจิตใจให้ยุ่งแต่ภายนอกยุ่งแต่หน้าที่การงานมีภาระก็มีภาระแต่เพียงภายนอกที่จะรักษาดูแลไม่ให้เพิ่มภาระให้หนักเข้าไปอีกด้วยความคิดที่ไม่ถูกนี่อันนี้แหละเนี่ยเพราะฉะนั้นก็ต้องไปปรับประยุกต์เอา นี่อันนี้เห็นไหม เรื่องของชีวิตทุกคนเนี่ยหันไปทางไหนทางไหนสอนเราทั้งนั้นถ้าเรามีสิ่งที่จะสอน เนี่ย สิ่งใดก็ตามที่เกิดขึ้นแล้วเอามาสอนเราได้สอนเพื่ออะไรสอนเพื่อเร่งเร่งตัวของเราให้รีบเร่งในการประพฤติปฏิบัติไม่ปล่อยไม่ผัดวันประกันพรุ่งไม่เอางานอื่นๆเอามาแซงหน้าแม้เป็นพระนี่นะท่านก็ยังสอนนะ ไม่ให้ไปยุ่งกับงานอื่นไม่ให้ไปรับกิจนิมนต์หลวงตาท่านสอนท่านเอาพระเพราะท่านรักพระวิธีการที่ท่านรักพระก็คือท่านไม่ให้พระไปยุ่งเกี่ยววุ่นวายกับเรื่องข้างนอกเลยเพราะนั้นท่านเลยไม่พาให้วัดเนี่ยไปเที่ยวรับกิจนิมนต์ไม่พาให้วัดทำการก่อการสร้างไม่หางานหาการซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้พระเสียเวลาไม่เนี่ยท่านรักษาวัดวาแบบนั้นนี่คือความรักที่ท่านมีต่อหมู่ต่อเพื่อน ถ้าท่านไม่รักท่านก็คือปล่อยสภาพวัดให้มันเป็นไปให้มันมีแต่ความยุ่งเหยิงวุ่นวาย เกี่ยวข้องอะไรต่ออะไรมากมายเนี่ยไม่แต่ท่านทำประโยชน์เพื่อโลกในด้านอื่นๆเยอะแยะเช่นการเผยแผ่ธรรมะก็ต้องอาศัยหน้าที่การงานเหล่านี้แหละแต่ก็เป็นหน้าที่การงานเพื่อเป็นการประกาศธรรมเพราะนั้นจะเป็นความวุ่นวายอะไร ก็เป็นการทำหน้าที่เพื่อโลกเพื่อช่วยเหลือ ชาวพุทธของเราให้มีหลักธรรมเพราะนั้นแม้ท่านตัดหน้าที่ตรงนั้นแต่ก็มีหน้าที่ที่พระพากันทำทั้งนั้นบางองค์บางท่านต้องส่งหนังสือไปขอหนังสือธรรมะขอเทปธรรมะ อะไรต่ออะไร ต่างๆก็อาศัยพระในวัดนั่นแหละท่านทำก็เป็นหน้าที่ที่เป็นธรรมนะก็เป็นหน้าที่เพื่อยังประโยชน์ให้แก่ผู้อื่นในการน้อมนำธรรมะ นั่นแหละนั้นก็น่าจะได้ข้อคิดนะสำหรับพวกเราทั้งหลายที่ มีชีวิตอยู่เราจะใช้ชีวิตของเราหรือที่เหลือจากนี้ต่อไปทำอย่างไรที่จะเพิ่มพูนสติปัญญาเพิ่มพูนกำลังใจของเราให้เป็นกำลังใจที่หนักแน่นในทางธรรมให้มากเข้ามากเข้ามากเข้าจะทำอย่างไรนี่คือสิ่งที่เราต้องเอาไปพิจารณาเอาละวันนี้ก็สมควรแก่เวลา
รับพร ยะถาวาริวหาปูราปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะ สมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยะถา มณิโชติระโสยะถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวันวันตรายโย สุขี ทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง ภาลัง
รัตนตยานุ
นุภาเวนะรัตนาตยเตชะสาทุกขโรกภยาเวราโสกาสันตุจุปัตตวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอเสสโตชยสิทธิธนังลาภังโสทิภะยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังอุทิจยสวาสตวาสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนั สทาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทาโสทีภวันตุเต